ที่กองบังคับการปราบปรามวันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมพาแพทย์หญิงเอกอุราตันวรเศรษฐีเข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามเพื่อขอให้รื้อคดีการเสียชีวิตของแพทย์หญิงอุรารัตน์เบญจารัตนมณีน้องสาวเนื่องจากครอบครัวไม่เชื่อว่าเป็นการยิงตัวเองเสียชีวิตแต่คาดว่าน่าจะเกิดจากการฆาตกรรมเนื่องจากคดีนี้มีเงื่อนงำหลายอย่างและผู้ตายไม่มีมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุประกอบกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีไม่ทำคดีชันสูตรนับจากวันเกิดเหตุจนถึงปัจจุบันและไม่เอาสำนวนไว้ที่สภ.บางปะอินแต่เพิ่งได้รับกลับคืนมาเมื่อวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้กระทำความผิด นายอัจฉริยะกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมพบว่าแพทย์หญิงอุรารัตน์เสียชีวิตในห้องนอนหลังเกิดเหตุตำรวจได้เก็บอาวุธปืนของกลางและโทรศัพท์มือถือสองเครื่องไปตรวจพิสูจน์และแพทย์ได้มาชันสูตรการเสียชีวิตซึ่งผลการชันสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์พบว่ามีสารไดอะซีแพมหรือสารนอนหลับในร่างกายและผู้ตายถูกเอาหมอนกดทับที่หน้าอกแล้วยิงโดยแพทย์นิติเวชยืนยันว่าผู้ตายอาจจะยิงตัวตายหรืออาจจะมีคนทำให้ตายก็ได้หลังจากที่มีการผ่าชันสูตรศพแล้วพบว่ามีข้อพิรุธหลายอย่างโดยเฉพาะผู้ตายถูกยิงทะลุผ่านหมอนและผ่านหน้าอกทะลุลงไปยังพื้นสภาพศพผู้เสียชีวิตแพทย์ระบุว่ามีการนอนตะแคงและเป็นคนถนัดขวาแต่อาวุธปืนกลับตกอยู่ทางซ้ายประกอบกับผู้ตายยิงปืนไม่เป็นแต่ลักษณะการยิงดูคล้ายกับมือปืนอาชีพอีกทั้งในวันเกิดเหตุผู้ตายได้นัดแม่ฟอกไตช่วงตีห้าทำให้ไม่มีมูลเหตุในการต้องกินยานอนหลับนอกจากนี้ในวันเกิดเหตุทราบว่ามีโทรศัพท์มือถือหายไปด้วยจำนวนหนึ่งเครื่องและพนักงานสอบสวนยังมีการนำอาวุธปืนที่ได้จากที่เกิดเหตุไปขายและแจ้งว่าทำหายไปแล้ว ทางนี้นายอัจฉริยะกล่าวว่าสำหรับมูลเหตุในการเสียชีวิตครั้งนี้ทางญาติและครอบครัวยังติดใจเนื่องจากสงสัยคนใกล้ชิดของผู้ตายเองและพวกอย่างน้อยสองรายร่วมกันก่อเหตุจึงมาร้องกองบังคับการปราบปรามให้รื้อคดีขึ้นมาใหม่และแม้จะผ่านมาสองปีแต่หากรื้อคดีก็สามารถทำได้เพราะไม่ได้เป็นอุปสรรคเนื่องจากมีพยานหลักฐานและผลนิติเวชซึ่งครบถ้วนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแต่ที่กองบังคับการปราบปรามจะช่วยคลี่คลายคดีนี้
ผู้ตายก็เหมือนที่คุณหมอนิติเวชพูดนะครับ มีการยิงทะลุผ่านหมอน แล้วก็ทะลุผ่านหน้าอกแล้วลงมาลงมายังพื้น นะครับ พื้นที่ใต้ที่นอน นะ ทีนี้สภาพศพเนี่ย น้องที่เสียชีวิตเนี่ยคุณหมอเนี่ย มีการนอนตะแคง นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ถนัดขวาแต่ปืนอยู่ทางซ้าย อันนี้คือความผิดปกติ ประเด็นสองถ้ายิงถ้ายิงในท่าตะแคงนอนเนี่ย กระสุนจะต้องทะลุผนังไม่ใช่ไปทะลุพื้นนะครับ แล้วก็มีมูลเหตุจูงใจ ในการทะเลาะวิวาทกับ คนสนิทนะครับกับครอบครัวคนสนิทนะ
ทางด้านแพทย์หญิงเอกอุราพี่สาวของผู้เสียชีวิตเชื่อว่าน้องสาวถูกฆาตกรรม โดยเฉพาะผู้ต้องสงสัยเชื่อว่าเป็นคนสนิทของผู้ตายเอง เนื่องจากก่อนเกิดเหตุได้มีปัญหากันมาตลอดหลายปี ประกอบกับน้องสาวไม่มีมูลเหตุจูงใจให้ต้องฆ่าตัวตาย เพราะได้มีการวางแผนชีวิตและการทำงานไว้ โดยเตรียมจะย้ายลงไปทำงานที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เพราะไม่อยากมีปัญหากับคนสนิท แต่มาเกิดเหตุนี้เสียก่อน
ค่ะ เพราะจริงๆเราก็สงสัยมาตลอด สอง ปีเนาะ เออ ว่าน้องเราน่าจะมีผู้ทำให้เสียชีวิตนะคะ มีเยอะหลายอย่างมากค่ะ ก็คือทั้ง
พูดดังๆคุณหมอ
ทั้งผ้า ผ้าที่คลุมมิดตัวน้องเลยอะค่ะ คือเรา เราไม่เห็นว่าน้องอยู่ตรงนั้น เออ แล้วเราเปิดผ้าขึ้นไปเราถึงจะเห็นว่าน้องอยู่เนาะ แล้วก็ลักษณะที่ต้องเอาหมอนมาปิด ปิดหน้าอกตอนยิงอะค่ะ ซึ่ง เราก็ไม่คิดว่าคนที่เขา เขาทำเองอะ เออ เขาจะทำในรูปนั้นเนาะ เพราะอันนี้มันเหมือนแบบปกปิดน่ะว่า เออ ไม่ให้เสียงมันดังอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามในประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากผู้ตายเป็นถึงแพทย์หญิง และคดียังมีเงื่อนงำ ประกอบกับมีพยานหลักฐานหลายอย่างที่ทางครอบครัวต้องสงสัยว่ามีข้อพิรุธหลายอย่าง ซึ่งหากทางกองบังคับการปราบปรามมีคำสั่งให้รื้อคดีนี้ คาดว่า สิบห้า วันน่าจะมีความชัดเจน